ธรรมสวัสดี ชีวาธรรมธารา ความรู้สึกตัวตอนที่ 4มีแม่ชีอยู่คนหนึ่ง แกมีหลานอยู่คน ตอนนั้นอายุไม่กี่ขวบ แม่ชีก็สอนภาวนา แล้ววันหนึ่งเด็กมันก็บอกว่ามันรู้แล้วล่ะ จิตที่ไปคิด หลงไปคิด กับจิตที่เพ่ง มันก็หลงด้วยกัน เพียงแต่จิตที่เพ่งมัน เป็นหลงแบบคนมีสติปัญญา หลงแบบฉลาด นี่พูดแบบเด็ก แต่ที่ถูกของเด็กคือ ที่เราถลำลงไปเพ่ง มันหลง หลงอาการเพ่ง นี่เด็กเล็กๆ มันยังรู้เลยว่าที่ไปเพ่ง มันหลงเพ่ง ฉะนั้น อย่าให้อายเด็ก ทำกรรมฐานไป รู้สึกไป จะทำอานาปานสติก็ได้ เห็นร่างกายหายใจ อย่าไปจ้องลมหายใจ เห็นร่างกายหายใจออก เห็นร่างกายหายใจเข้า เห็นใจไปเรื่อย ลมมันจะค่อยๆเบา เบา เบา สุดท้ายลมก็จะระงับไป เป็นแสงสว่างอยู่แถวหน้าเรา แถวปลายจมูก สว่างขึ้นมาเป็นดวงสว่าง ตรงนี้ ถ้าเรายังไม่ตั้งมั่น จิตเราถลำลงไปในดวงสว่างนี้ คราวนี้ไปรอบโลกได้เลย ออกรู้ออกเห็นอะไรได้สารพัด อยากรู้อะไร มันก็เห็น ส่วนสิ่งที่เห็น จริงไม่จริง ไม่แน่ แล้วแต่กิเลสบงการ ฉะนั้น นั่งสมาธิ แล้วรู้โน่น รู้นี่ อย่าไปสนใจ โยนทิ้งไป แล้วให้รู้ว่า นี่เป็นทางเนิ่นช้า ไม่ใช่สาระสำคัญ ไปรู้อะไร ก็ไม่สู้รู้จิตใจตัวเอง เพราะฉะนั้น เราต้องทำกรรมฐานสักอย่าง ขั้นแรกคือถือศีลห้า ตั้งใจรักษาศีลไว้ แล้วก็ฝึกจิตของเราให้ตั้งมั่น เรียกว่า จิตสิกขา สิ่งที่ได้มาคือ จิตที่ตั้งมั่น และเป็นกลาง พอเรามีจิตที่ตั้งมั่น ก็คือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิแล้ว เวลาจิตมันเคลื่อน เรารู้ ถลำไปคิด เรารู้ ถลำไปเพ่ง เราก็รู้ ตรงนั้น เราจะได้สติ พอเรามีสติ เรามีสัมมาสมาธิ เรามีเครื่องมือสองตัวแล้ว เราก็จะสามารถเจริญปัญญาได้ เวลาเจริญปัญญา ไม่ใช่เรื่องคิดเอา รู้สึกตัวไว้ รู้สึกตัวไว้ พอรู้สึกตัว แล้วเกิดจิตมันไหลไปคิด มีสติ รู้ทัน แต่ถ้าเรารู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่น เรามีสัมมาสมาธิอยู่แล้ว พอจิตไหลไป สติระลึกรู้ว่าจิตไหล ด้วยจิตที่ตั้งมั่น เป็นกลาง ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ห้าม มันจะเห็นจิตไหลได้เอง ตรงที่จิตมันไหลได้เอง เรียกว่าเห็นอนัตตา บางทีเรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่ สภาวะแห่งความรู้เนื้อรู้ตัว คือสภาวะ ที่จิตมีสมาธิที่ถูกต้องนั่นเอง เรียกว่าสัมมาสมาธิ